กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเปิดดวง สิบสอง ราศีนะคะ ก่อนที่จะฟังเรื่องราวของฤกษ์งามยามดีนะคะ ก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ เป็นข่าวฝาก
จ้ะ
จากโคคาโคล่าค่ะ เขาบอกว่าให้ชวนคนไทยขยับร่างกายขยายความสุขเพื่อสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืน แล้วก็มีแคมเปญดีๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศก่อนดีกว่าว่าวันนั้นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
จ้ะ
คือการส่งเสริมให้วัยรุ่น และคนไทยใช้ชีวิต active ด้วยการออกกำลังกาย ควบคู่กับการบริโภคอาหารอย่างสมดุล เพื่อสุขภาวะที่ดีในระยะยาว
โคคาโคล่าได้ชวนคนไทยขยับร่างกายขยายความสุขค่ะ เพื่อให้คนไทยมีสุขภาวะที่ดีอย่างยั่งยืนด้วยการออกกำลังกายและบริโภคอย่างสมดุลนะคะ ก็มีการจัดงานยก Happiness Arena นะคะมาไว้กลางพารากอน อัดแน่นด้วยกิจกรรมเพิ่มความฟิตและก็ความรู้มากมาย
งานอีกส่วนหลักเลยก็คือเรื่องของการประชาสัมพันธ์การโปรโมทนะครับ ซึ่งเราก็จะมีดิจิทัลแคมเปญเป็นคาราวานส่งความสุขนะครับ ที่เราจะมีรถคันนี้นะครับไปส่งความสุขให้กับคนคนในกรุงเทพนะครับ ผ่านเรื่องของการขี่จักรยานแล้วก็ส่งส่งโค้กไปด้วยนะครับ ก็คอยติดตามชมครับ ก็น่าจะสนุกแล้วก็น่าจะมีความสุขตามตามสไตล์โค้กครับ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำได้จริงๆ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆ หรือประชาชนทั่วไปให้หันมาให้ความสนใจแล้วก็ให้เวลากับการออกกำลังกายให้มากขึ้น เพื่อให้สุขภาพมีความแข็งแรง แล้วก็เพื่อความสุขในชีวิตครับ
ทุกที่ไม่ว่าเราขยับเดินหรือว่าเดินเร็ว หรือว่าจะเดินขึ้นบันไดหรือยังไงเนี่ยผมผมว่าทุกอย่างคือคือการออกกำลังกายแล้วก็มันมันจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็มีจิตใจที่แจ่มใส
เรามีอะไรที่เราชอบอยู่แล้วการออกกำลังกายก็ได้พบปะเพื่อนฝูงบางทีก็ มีความสุขในสิ่งที่เราได้ทำอะไรเงี้ยแล้วก็ นี่แหละผมว่าการออกกำลังกายมันไม่เคยให้โทษใครอยู่แล้วก็อยากให้ น้องๆหรือว่าเยาวชนคนไทย ทั้งทั้งหลายคนอะไรเงี้ยครับก็มาออกกำลังกายกันเยอะๆ
นอกจากจะมีกิจกรรมแล้วก็ยังมีการให้ความรู้การบริโภคนะคะจากนักโภชนาการนะรวมไปถึงผู้เชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกายด้วยนะคะรวมไปถึงครั้งนี้ก็มีซูเปอร์สตาร์ Fit and Firm นะมาร่วมกิจกรรมนะก็มีคุณอ้ำมีคุณเจนสุดาที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่แล้วก็อดีตนักเตะนะทีมชาติด้วยซึ่งต้องบอกว่า
จ้ะ
ครั้งนี้นะคะที่รักการออกกำลังกายนะคะก็อยากที่จะต่อยอดกิจกรรมแบบนี้ก็สามารถติดตามได้กับคาราวานโคคาโคล่า Happiness Rider นะคะคาราวานรถจักรยานส่งความสุขของโคคาโคล่านี่เองซึ่งเขาจะเดินทางเนี่ยทั่วทั้งกรุงเทพเลย
จ้ะก็ชอบคำที่ธีรศิลป์แดงดาพูดนะฮะเขาบอกว่าการออกกำลังกายไม่เคยให้ร้ายใครมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนอกจากสุขภาพแล้วเรายังมีเพื่อนฝูงมิตรสหายนะก็เชิญชวนทุกคนลุกขึ้นมาออกกำลังกายครับ
เอาล่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะสำหรับใครที่จะส่งข้อมูลเข้ามากันทาง เอส เอ็ม เอส อย่าลืมระบุข้อมูลเข้ามาให้ครบนะคะแล้วก็ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก นะคะมากันที่ เอส เอ็ม เอส กันต่อเลยค่ะ
จ้ะ
คุณทองจันทร์นะคะเกิดวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหนึ่งแปด เวลาเกิดตีสองตรงระบุว่าเป็นวันจันทร์เงินกับโชคลาภ
เอ่อเป็นคนวันอาทิตย์ในทางโหราศาสตร์ดาวการเงินเสียแล้วก็ต้องบอกว่าเสียต่อเนื่องทั้งสองปีนะครับทั้งย่างสี่สิบแล้วก็สี่สิบเอ็ดฉะนั้นถ้าเป็นไปได้หนึ่งอย่าให้ใครขอยืมสองอย่าพยายามสร้างหนี้เสี่ยงโชคก็ไม่เด่น
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ เบอร์โทรศัพท์ เก้าหก กับ หกสี่ ค่ะ
ก็ใช้ได้ทั้งสองเลขนะครับก็ใช้เป็นคู่ธาตุน้ำก็ได้หรือว่าเสน่ห์และความสำเร็จ
ส่วนทะเบียนรถ ห้าห้าห้าหก
อันนี้ดีและสวยด้วยนะครับก็มีหลักฐานความมั่นคงนะเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคจ้ะ
นะมาในส่วน เอส เอ็ม เอส ต่อมานะคะ เอส เอ็ม เอส ต่อมาคุณยุ้ยนะคะเกิดวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าสี่สาม เวลาเกิดบ่ายสามโมงตรงบ่ายสามโมงหนึ่งนาทีวันอังคารนะถามความรัก
ปฏิทินตรงวันอังคารถูกต้องนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงอายุย่างสิบห้าเท่านั้น นะครับ ถ้ายังโสดรักใหม่ไม่ค่อยดีนะคือถามว่ามีเกณฑ์ไหมมีครับแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้เราผิดหวังเสียใจมากกว่า ฉะนั้นยังไม่ต้องรีบเลยของหนูเนี่ยรอยต่อระหว่างสิบห้า สิบหกเนี่ยมักจะมีเรื่องของความรักเนี่ยเข้ามาข้องเกี่ยวพูดอยู่เสมอระวังในเรื่องของการเรียนด้วยนะครับ
เอส เอ็ม เอส ต่อมาค่ะ คุณสุภาสิรินะคะถามเรื่องของโชคลาภ สามสิบ เมษายน สองห้าหนึ่งเจ็ด นะเวลาเกิด สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโชคลาภเป็นอย่างไร
จ้ะ ในแง่ของการเสี่ยงโชค ดาวการเงินก็เสียด้วยนะครับฉะนั้น ปีจรเนี้ยก็ไม่ไม่เชียร์ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเลยนะครับแล้วก็หาโอกาสนะถ้า ทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์หรือถวายปัจจัยให้กับพระสงฆ์ที่อาพาธก็ได้ครับ
เอาละนะมาในส่วนของเรื่องงามยามดีวันมงคลกันบ้างดีกว่าค่ะ
ก็รอยต่อนะครับระหว่างช่วงครึ่งหลังของเดือนกุมภากับครึ่งแรกของเดือนมีนาคมนะครับ กุมภาพันธ์นี้ก็เหลือวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก นะครับเป็นวันสิทธิโชคแต่อัคนิโรธตกในผืนแผ่นดินหลีกเลี่ยงในเรื่องการขุดหลุมฝังเสาปลูกบ้านที่เหลือดำเนินการได้ช่วงเวลาที่ดีที่สุด แปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง เก้านาฬิกาแต่คนที่เกิดวันพุธกลางคืนควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ต่อด้วยศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้เป็นทั้งวันมหาสิทธิโชคกับดิถีเรียกหมอนประกอบการมงคลได้ทุกประเภทนะครับช่วงเวลาที่ดีเยี่ยม สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีแต่คนที่เกิดวันอาทิตย์ ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ ต่อด้วยช่วงต้นเดือน ต้นเดือนจริงๆนะครับวันแรกสตาร์ทกันที่สองมีนาคมวันจันทร์นะครับวันนี้มาเป็นวันอธิบดีในแง่ของกาลโยค ฤกษ์ล่างก็มีดิถีที่ดีอย่างวันฟูรวมถึงดิถีเรียงหมอนช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับ เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่คนที่เกิดวันอังคารควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้ และต่อเนื่องด้วยวันอังคารที่สามมีนาคมวันนี้อัคคนิโรธตกในเขตพัทธเสมาครับหลีกเลี่ยงในเรื่องของการอุปสมบทบรรพชาที่เหลือดำเนินการได้เพราะว่ามีดิถีที่ดีอย่างวันสิทธิโชค ซึ่งหมายถึงสำเร็จสมปรารถนา ช่วงเวลาที่ดีที่สุด สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่คนที่เกิดวันพุธ ควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ฤกษ์วันนี้
ก็เป็นในส่วนของเรื่องงามยามดีนะคะ ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะรวมไปถึงรอต่อถึงประมาณต้นเดือนมีนาคมนะคะ ส่วนคุณผู้ชมเองที่มีคำถามต่างๆ
ครับ
ก็สามารถจะส่งข้อมูลเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นทาง เอส เอ็ม เอส การโทรเข้ามาลงทะเบียนหรือว่าจดหมาย อีเมล address แล้วก็เว็บบอร์ดนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลย ข้อมูลวันเดือนปีเกิดนะต้องระบุเข้ามาให้ครบถ้วนด้วยนะคะ
จ้ะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะรับชมรายการย้อนหลังไม่ว่าจะเป็นในรายการทุกๆรายการของทาง Miracle Channel หรือว่าจะเป็นดวงชะตารายวันเองก็ตามนะก็สามารถรับชมกันได้นะคะเข้าไปที่ YouTube รวมไปถึงก็พิมพ์ตามนี้เลย Miracle Channel เว้นวรรค ที วี Thailand นะคะก็สามารถชมรายการได้ย้อนหลังรวมไปถึงใครอยากติดตามความเคลื่อนไหวของ
ครับ
Miracle Channel นะคะก็เข้าไปกดถูกใจเข้าไปคลิกไลค์กันที่ Facebook Fanpage นะคะ Miracle Channel ที วี นั่นเองแล้วก็สำหรับใครที่อยากที่จะไปศึกษาเรื่องราวของโหราศาสตร์นะคะก็สนใจก็สามารถติดต่อกับทางสมาคมได้นะก็ใกล้เปิดคอร์สแล้วด้วยนะคะ
จ้ะ จ้ะ ก็ศูนย์สอง สองแปดหนึ่ง เจ็ดห้าเก้าหกแล้วก็ศูนย์แปดห้าหนึ่งสี่สามสองเก้าหนึ่งสี่ครับ
นะนอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะส่งคำแนะนำติชมของรายการมานะคะก็สามารถระบุเข้ามาได้อย่างที่บอกค่ะไม่ว่าจะเป็นจดหมายหรือว่าจะเป็นทางอีเมลแล้วก็เว็บบอร์ดเองก็ตามนะคะแล้วก็คุณผู้ชมเองติดตามชมรายการได้นะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาตรงนะคะแล้วก็อย่าลืมนะก็สามารถที่จะเข้าไปกดถูกใจหรือว่าเข้าไปติดตามได้ใครที่อาจจะพลาดไปในเรื่องของคำพยากรณ์ย้อนหลังนะคะของ สิบสอง ราศีของในแต่ละวันเนี่ย Facebook Fanpage นะคะเข้าไปกดถูกใจเข้าไปคลิกไลค์กันได้แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่ รับชมของเรานะคะของทาง Miracle Channel แล้วก็รับชมจากทาง พี เอส ไอ นะสามารถรับชมกันได้ที่ช่อง หนึ่งสี่สี่ เพราะว่าตอนหลังนี้ก็บอกว่าหายกันไปอาจจะหากันไม่เจอนะคะก็บอกกล่าวหรือว่าบอกต่อๆนะกับเพื่อนๆกันได้นะคะสำหรับใครที่อาจจะเคยรับชมกันหรือว่าติดตามกันมาแล้วก็นอกจากนี้กิจกรรมของรายการเปิดดวง
ครับ
สิบสอง ราศีเร็วๆนี้นะคะคงจะได้มีโอกาสได้เจอเจอกันอีกหนึ่งครั้ง
จ้ะ
สำหรับรอบปีนี้นะคะก็ต้องมาลุ้นกันนะว่ากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเราจะไปทำอะไรบ้างนะแล้วก็จะไปเจอเจอกับกับเรื่องราวอะไรกันนะแต่ว่าใครที่ฝากเรื่องราวของการให้เลือดเอาไว้หรือว่าการบริจาคเลือดเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ
ครับ จ้ะ
ก่อนจากกันไปฝากไว้สำหรับข้อคิดคติธรรมตายไปแล้วหยิบได้อะไรหรือแม้ทรัพย์สินล้นมือหยิบได้ไหมแม้แต่ร่างเขายังเอาไปเผาไฟที่หยิบได้ก็คงแต่คงแต่แค่บาปบุญเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ